ระวังครับ
ขอบคุณครับ เราพี่เขาไป
แล้วเราจะไปยังไงต่อ
วิ่งวิ่งตรง
อ๋อเขาอ๋อตรงอ๋อไปทางโน้น
อ่ะอ๋อเขาชี้ไปทางนู้นชี้ตามเขาไป
ตรงตรงป่า
ขับตามเขาเราไปขับตามเขาไปเหรอ
ขับตามเขาไปเขาเขาโบกตามเขาให้
บอก
แล้วมันจะจมไหมอาจารย์
ไม่จมไม่จมมีหญ้าอยู่
อ๋อไปตามไปเขาเรียกตามไปแล้ว
อ่าไปเขาเรียก <laughs> โอ้ยถ้าไปตรงนั้นเราก็ปลิวแน่เลย
วิวน้ำแรงมากเลยอ่ะ
ไป
ให้เขาไปก่อนผมให้ให้จังหวะฟรีไงอาจารย์เดี๋ยวมันฟรีปุ๊บเดี๋ยวสไลด์ปุ๊บไปหาเขาอะ
ตอนนี้เราก็ได้ชาวบ้านนำทางเราออกมาจากป่านะคะ
ปิดแอร์ก่อนแล้วกันกลัว
จากน้ำตรงนั้นนะคะ
กำลังเครื่องตรงนี้
อันนี้เขาเรียกน้ำป่าป่ะใช่ไหมอาจารย์
ฮะ
น้ำป่าใช่ไหมเมื่อกี้
ของแท้
ต่อ
ของแท้เลยเนาะโอ้โห
ก็ลงมาตามค่ะ
มาเจอน้ำป่า
โอ้โหโยมว่าปลา
โอ้ยโมทนาสาธุกับโยม พาเราออกจาก
อ๋อนั่นขึ้นถนนนะถนน
เส้นทางที่น้ำท่วมนะคะมามาเจอตรงถนนตรงนี้มีชาวบ้านแถวนี้พามานะคะลัดป่ายางมาเลยนะคะ น้ำป่าของแท้เลยตกมาสองชั่วโมงเลยเนาะ ถนนนี่น่าจะสูงกว่าเนาะ
ถึงวัน ถึงก่อน
ยาง
อ่ามีตรงนี้ช่วงหนึ่ง
มันจะเละไหมอ่ะ
เนาะพี่แกไป
ต้องต้องต้องชาร์จไปเลยเนาะ
ชาร์จไปเลยอ่ะ
จะวูดไปโน่นอ่ะ
เดี๋ยวมันนี่น้ำมันไม่ได้ไหลแรงอย่างนู้นไง
โอ้โหน้ำไหลแบบ
ไม่ตรงนี้กลัวมันเป็นหลุมไงพระอาจารย์ถ้ามันติดลมอ่ะ
ไม่หรอก ที่นี่มันเป็นดินลูกรังไง
เมื่อกี้เราอ้อมมาทางนี้นะคะมีชาวบ้านเขาพาเราอ้อมมาทางนี้เมื่อกี้เราก็เจอน้ำป่านะคะ
อ๋อเมื่อกี้ถนนมันมาตรงนี้ได้อีกทางหนึ่ง
หลังจากที่ ตกมาประมาณสองชั่วโมงน้ำป่าก็ทะลักนะคะท่วมสวนทุเรียน ท่วมทางที่เราอยู่ไหลแรงมากเลยนะคะ
นี่ผมปรับโชคลงด้วยนะอาจารย์
ฮะ
ถ้าไม่ปรับโชคลงนะเสร็จ ดีนะปรับโชคได้
มันแข็งมันก็เลยกระดกข้างอะนะ
ใช่ครับความแข็งมันค้ำเลย
มันจะไหลมันจะไหลไปตามน้ำอ่ะเนาะเมื่อกี้เนาะ มันเอียงไปทางขวาแล้วอะ
อืมพูด
นี่ เจอเจอทางแล้วโอ้ขอบคุณมากเลยคุณพี่
สู่ปากทาง
ปากทาง
ปากทางเลย ขอบคุณมากเลย สาธุ สาธุนะคะขอบคุณมาก ๆ เลยเนาะ
ลุงมัน
สาธุนะลุง สาธุขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
โอ
กลับวัดค้รับ
โหดูฝั่งนู้นดิ
ไปหาหมอรักมาไปเอายา ขากลับก็เลย
ดูอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะ พระอาจารย์สวนทุเรียนอ่ะ น้ำเต็มสวนเลย
อ๋อ ปกติเคยไปแต่ทางนี้ไง ออกมาอีกทีอ้าวถนนหายว่ะ
งงอะแต่เห็นไม่เห็นถนน
ขอบคุณมากๆเลย
เห็นถนน
ไปทางไหนนะหาไม่เจอ
เออ
โอ้สาธุครับ
ขอบคุณมากครับ
สาธุขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ โอ้โห เอาละออกถนนใหญ่ได้แล้ว